ปัญหาก็คือมีการรัดแกนนะครับ แล้วก็ปลายเนี่ยบางและเสี่ยงที่จะทะลุครับใช้ซิลิโคนนะครับทำได้มาประมาณ สิบ ปี แต่ว่าปัญหาก็คือว่าซิลิโคนลอยแล้วก็เอียงทำมาได้ประมาณ สอง ปีนะครับ แล้วก็มีปัญหาก็คือว่าจมูกเอียงซิลิโคนลอยนะครับ ในเคสนี้นะครับเคยทำจมูกมาแล้ว สอง ครั้งนะครับ แต่ว่ามีปัญหาชัดเลยก็คือเอียงนะครับซิลิโคนลอยรูจมูกสองข้างที่แบบไม่เท่ากันนะครับ เคยทำจมูกมาแล้วถึง สอง ครั้งนะครับ แต่ว่ามีปัญหาก็คือเห็นขอบซิลิโคนด้านบนค่อนข้างชัดนะครับ แล้วก็ซิลิโคนลอย สวัสดีครับ ผมหมอภูวิทย์ศัลยแพทย์ตกแต่งใบหน้า ALINE Clinic ครับ จากคลิปเบื้องต้นที่หมอให้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าการที่เสริมจมูกโดยการใช้ซิลิโคนนะครับ ก็จะตามมาด้วยปัญหาที่เยอะมากเลยนะครับ อย่างเช่น มีปัญหาซิลิโคนลอย ซิลิโคนเอียงนะครับ รัดแกน มีผังผืดนะครับ มีโอกาสเบี้ยวได้ เอียงได้ ทะลุได้นะครับ พอใส่ไปนานๆก็มีโอกาสเกิดแคลเซียมเกาะได้ครับ เดี๋ยวหมอจะพามาดูเคสหนึ่งนะครับ ที่มีปัญหาจากการเสริมจมูกโดยการใช้ซิลิโคนกันนะครับในเคสนี้นะครับเคยเสริมจมูกมาแล้วถึง สอง ครั้ง ครั้งแรกก็คือเสริมจมูกแบบ open แบบใช้ซิลิโคน ครั้งที่ สอง เสริมจมูกแบบ semi open แบบใช้ซิลิโคน แต่ว่าก็ยังมีปัญหานะครับที่สำคัญเลยก็คือปัญหาเนี่ยมีซิลิโคนลอย สันมีความขรุขระ มีผนังกั้นจมูกที่คดเอียง ในเคสนี้นะครับก็ได้คุยกันกับตัวคนไข้เองนะครับ ก็คือเขาก็ไม่ได้อยากจะได้ซิลิโคนแล้ว ก็คือไม่ได้อยากจะได้รับปัญหาหรือว่าไม่อยากที่จะมีข้อจำกัดเกี่ยวกับการใช้ซิลิโคนอีก อยากจะได้เป็นแบบของตัวเองเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบธรรมชาติที่สุด ในเคสนี้นะครับหมอแก้ไขโดยการใช้เทคนิค open ปรับโครงสร้างแบบไร้ซิลิโคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยการใช้กระดูกอ่อนหลังหูร่วมกับกระดูกอ่อนกั้นกลางจมูกมาทำปลายให้ใหม่ครับข้อดีของเทคนิคนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อเยื่อของเราเองเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะลดโอกาสนะครับในการเกิดเบี้ยวเอียงทะลุติดเชื้อนะครับซึ่งเป็นข้อจำกัดของการใช้ซิลิโคนครับครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตความรู้สึกจากตัวคนไข้เองกันเลยครับ
อุ้ยคุณหมอน่ารักมาก
อันนี้ก่อนทำหมอให้ดู
ใช่มันเปลี่ยนมากเลยค่ะ คือมันมีความเป็น slope แล้วก็แบบเชิดนิดนึงเหมือนที่แบบบอกคุณหมอก่อนที่จะทำว่าแบบไม่อยากได้แบบเชิดมากอยากได้แบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
แล้วจะบอกว่า
นี้
สองครั้งที่ผ่านมาที่แก้มาไม่รู้ไปอยู่ไหนมา <laughs> ทำไมมาเจอคุณหมอตอนนี้
<laughs> ครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ยินดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพรพัฒน์สอนพ่อเพิ่มดีนะคะ ชื่อเล่นชื่อออมค่ะค่ะสำหรับก่อนหน้านี้นะคะออมก็ทำจมูกมาแล้ว สอง ครั้งนะคะ แล้วก็กับคุณหมอก็คือครั้งที่ สามสำหรับครั้งแรกเนี่ยออมทำมาเป็นแบบ open ค่ะ open แบบแก้ไขโครงสร้างเลยเรียบร้อยนะคะ แต่พอทำได้ สามสี่ ปีอะค่ะสันจมูกแกนจมูกมันเอียง มันขยับได้ค่ะ แล้วทำให้หน้าเราดูแข็งทื่อแล้วแบบตรงเกินไปมากๆ แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าคนเริ่มทักแล้วว่ามันเอียงนะ แบบเอียงไปฝั่งซ้ายอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจนะคะในการแก้ครั้งที่สองสำหรับแก้ครั้งที่สองนะคะของออมเป็นแบบ semi นะคะ โดยใช้เนื้อเยื่อเทียม ซึ่งตอนแรกก็คิดว่า เอ้ย มันน่าจะดีแล้วแหละ มันก็โอเคอยู่นะอะไรอย่างนี้ แต่พอผ่านไปประมาณแค่ปีเดียวอะค่ะ มันเริ่มที่จะเห็นขอบซิลิโคนแบบชัดเจนมาก ชัดเจนจนแบบว่าไปไหนคนก็คือจะมองแต่ขอบซิลิโคนแล้วก็ทักไปทำอะไรมาแบบเป็นแผลหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ ก็สามารถขยับได้ด้วยค่ะ ก็เลยทำให้เราอะเกิดความไม่มั่นใจแบบมากๆค่ะ ก็เลยอ่ะปรึกษาเพื่อนเห็นเพื่อนมาทำพอดี ก็เลยให้เพื่อนนะคะแนะนำมาแล้วก็พามาที่ ALINE Clinic ที่นี่ค่ะ ค่ะตอนที่คุณหมอเอากระจกมาให้ดูนะคะ หลังจากแก้เสร็จปุ๊บคือแบบตกใจค่ะ ตกใจในที่นี้คือไม่ได้ตกใจในแบบทางไม่ดีคือแบบเฮ้ยไม่มีซิลิโคนมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอคือแบบทรงแบบเป็น slope เลยค่ะขนาดขนาดที่แบบมันยังแบบยังบวมๆอยู่นะคะ เพราะว่าออมอยู่ในห้องผ่าตัดประมาณแบบสามชั่วโมงได้เลยค่ะ มันทำให้เรารู้สึกแบบอยากขอบคุณคุณหมอมากจำได้ว่าครั้งนั้นอะพูดกับหมอว่าทำไมไม่เจอคุณหมอก่อนหน้านี้ มันจะได้แบบสวยตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ไม่ต้องแก้ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเหมือนแบบที่ผ่านมาค่ะ จมูกตัวเองตอนนี้คือสวยค่ะ สวยมากนะคะ คือถามว่าถ้าคนอื่นมองเราสวยไหมหนูไม่รู้แต่ว่ารู้ว่าตัวเองตอนนี้พอใจคือ the best คือชอบมากกับสิ่งที่เราเป็นตอนนี้ค่ะ คนอื่นอ่ะแบบก็จะมาทักไปทำอะไรมาทำอะไรทำไมสวยขึ้น แต่คือแบบตอนนี้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นมากค่ะ แต่งหน้าหรือว่าทำอะไรแล้วเรารู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเอาว่าผู้หญิงสวยเนี่ยมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องมีความมั่นใจในตัวเอง เมื่อเรามั่นใจในตัวเองแล้วแบบทุกอย่างมันก็จะดี และที่สำคัญคือสวยแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ แล้วอีกอย่างพอเวลาคนรอบข้างเราเพื่อนๆเราทัก เพื่อนๆเราก็ถามว่าไปทำที่ไหนมาไปเสริมที่ไหนมานะคะ เราก็ได้แนะนำเพื่อนๆไปด้วย แม้กระทั่งที่ที่ร้านค้าที่รู้จักกันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ถามขอ contact คุณหมอไปขอ Facebook คุณหมอไปนะคะ เพื่อที่แบบเขาจะได้มาปรึกษาคุณหมอ แล้วก็มีเพื่อนเราบางส่วนเนี่ยก็มาปรึกษาคุณหมอแล้วเหมือนกันค่ะ ก็รู้สึกดีใจอะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการที่จะบอกต่อความสวยนะคะ ให้กับคนรอบข้างค่ะ สิ่งที่อยากจะฝากสำหรับสาวๆหนุ่มๆที่คิดที่จะเสริมจมูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกหรือว่าแก้นะคะ สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงแบบอย่างแรกเลยเนี่ยคือเรื่องของความปลอดภัย และที่ออมเลือกที่เนี้ยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่แบบความสวยอะมันคือความปลอดภัยความสะอาดคำแนะนำคำปรึกษา ความจริงใจ ความสบายใจคือคิดว่ามันคือทุกอย่างแล้วอะสำหรับที่นี่คือเราสามารถปรึกษาคุยกับคุณหมอแบบได้เลยตรงๆอะค่ะว่าแบบเราต้องการแบบไหน อันไหนที่ไม่ดีคุณหมอก็ไม่แนะนำนะคะ คืออยากให้ทุกคนนะคะลองตัดสินใจนะคะว่าที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะคะ ไม่ใช่แค่สวย คือมันแบบครบจบที่นี่ที่เดียวเลยนะคะสำหรับ ALINE Clinic กับคุณหมอภูวิชค่ะ คุณคนใหม่ที่มั่นใจกว่าเดิมที่ ALINE Clinic